ได้เวลาเข้าคอก ขี่ติมึง ขี่บ่ มาเอาขี้ กุยเอาขี้ มาขึ้น รถมาน่ะ รถมาน่ะ แอบมา หยับมา หยับมาพี้ <laughs> แถมทั้งลูก แถมทั้งพ่อ
โอ้ เขาได้กำไรเนาะ
<laughs>
พอซื้อล้านหนึ่งนี่ แถมทั้งลูก แถมทั้งลูกไปเลี้ยงพ่อ
หมดแรงอ่อนล้า มา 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 นี่แหละนะคนจน เบิ่งคำแก้ว หยุด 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 คำแก้วหยุดก่อน บักคำแก้วสิเข้าคอกแล้วนะครับ ค่ำแลงแล้ว เข้าคอกเข้าหลัก เอามาย่างพี้ ดุกดิก ดุกดิก มาย่างนำบักคำแก้ว มาย่างทางหน้าพุ้น เอาถ่าย เอาถ่าย ถ่ายให้เห็นตัวควายเด้อ เนี่ย นี่จับจังซี่ นั่นเห็นบ่ ให้มันเห็นจังซี่ เอาถ่าย ไปยับเข้าไป จับเชือกเข้าไปใกล้ๆ จับพี้ จับเข้า จับหม่องพุ้น ไปจับพุ้น นี่มาจับหม่องนี่ เออ นั่นละ พู้น คนเลี้ยงควาย ถูกใจเนี่ย กดไลค์เนี่ย ยกมือ เฮ้ย ไป ไป บาดนี่ จูงไป เนี่ย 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 ยกขึ้นย่างก่อนมัน เออ เนี่ย นั่น นั่น <laughs> ไปย่างมา บักคำแก้วเกียกตม ไปย่าง พี่มาจับมองพี่ ช่วงนี้เอาบักคำแก้วเข้าบ้านนะครับ ยามแลงๆ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เอาเข้าคอก ไป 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 ย่าง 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 ย่างล่ะ ย่าง ไป ตูน ตูน ฮอดคอกแล้วพี่น้อง ชีวิตบ้านนาก็จั่งซี้ละ นี่คือบริเวณนาคอกบักคำแก้วอยู่นี่นะครับผม จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้